ซึ่งเป็นต้นบุญต้นแบบเนื้อนาบุญที่ดีงามพาเราสั่งสมคุณงามความดี พร้อมทั้งทายกทายิกาคณะเจ้าภาพผู้มีจิตศรัทธาศิษยานุศิษย์ได้เห็นความสำคัญขององค์ท้าวมหาราชทั้งสี่หนึ่งในนั้นก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นผู้มีฤทธิ์มีอำนาจมีศักดาเดชประจำด้านทิศอุดร ดังนั้นทิศอุดรคือทิศเหนือเมื่อร่วมทำบุญบูชาขันครูแล้วจะได้เหนือกว่าคนทั้งหลายเหนือกว่าคนทั้งมวลจะได้ไม่ตกไม่ต่ำไปที่ใดตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีโชคมีชัยร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะครับ ท่านใดมีแผ่นทองแผ่นดวง นะครับก็ใส่ในขันเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะได้นำส่งให้ทางช่าง ผู้เป็น ครู ก็คือเป็นลูกศิษย์ขององค์ พ่อวิษณุกรรม การ ผสมผสานภาษาพื้นถิ่นประจำจังหวัดนะครับตามระเบียบพิธีที่ได้ร่ำเรียนมาหากผิดถูกประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับก็ขอ อนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพทุกคนทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมพิธีในวันนี้
สาธุ สาธุ สาธุ
กราบกราบกราบ ชื่นใจนะครับขนลุกขนชัน นะครับได้เจอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านยังเมตตามอบธรรมะนะครับ ง่ายๆ ดีใจทีเดียวท่านบอกว่าโยม โยม อยู่บ้านเนี่ยมีศีลห้าพอแล้วโยมมีความสุขแล้วโอ้ใช่เลย ไม่ต้องถึงขนาดธุดงค์ตามพระท่านไปหรอกโยม อยู่บ้านเราเนี่ยมีศีลห้าเนี่ยก็ชื่นใจแล้ว มีความสุขแล้ว ครบรอบแล้ว ครบ ครบแล้ว ง่ายง่ายสบายสบาย นะครับ นี่คือธรรมะที่ท่านมอบให้นะครับ ผมก็นำภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับ ลองแวะไปเที่ยวนะครับ วัดก็สวยงาม ติดถนน มาที่นี่มาที่วัดนี้วัดนี้ ต้องบอกว่าชื่นใจ ปลื้มปิติใจ แล้วก็ คิดว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิริมงคลมากๆ ขนลุกขนชัน นะครับ มองไปทางไหน ตื้นตัน และ มี มีความรู้สึกว่ามีแต่สิ่งดีๆนะครับ รอบรอบรอบไปหมดซ้ายขวา แม้กระทั่งด้านบนนะครับ วันนี้ก็คิดไป นะครับ มีความสุขชื่นใจ เขาว่าครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าสะสมบุญไว้ สะสมบุญไว้ ก็ จะทำให้เรามีความสุข เสริมสร้างไปเรื่อยๆ เกิดเป็นบุญบารมี สูงขึ้นสูงขึ้น